สวัสดีค่ะ นางสาวเกศณัชชา ชุมเชิงค่ะ ชื่อเล่นชื่อต่ายค่ะ เลขที่ 27 ค่ะ ค่ะ โมเดลความเป็นครูของต่ายนะคะ คือต่ายเลือกใช้กราฟแท่งเทียนในการเทรดหุ้นค่ะ ค่ะ ก็ถ้าเปรียบกับครูนะคะ ก็คือพลังงานค่ะ ก็จะมีช่วงน้อยบ้างเยอะบ้างเป็นธรรมดานะคะ ค่ะ แล้วก็การเทรดหุ้นนะคะ มันจะมีของกราฟแท่งเทียนนี้ มันจะมีเทรดได้สองขาค่ะ ก็จะเปรียบเสมือนว่า เด็ก เสร็จเราสามารถสอนเด็กได้สองแบบ ก็คือในด้านของทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ ถ้าเปรียบกราฟแท่งเทียนที่มีการขยับขึ้นลงนะคะ ก็คือเป็นเทคนิคของผู้เล่นค่ะ ก็เหมือนเด็กที่ได้รับค่ะ รับไปก็ต้องมีเทคนิคเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถต่างๆ ไปใช้ในกระบวนการเรียนรู้และทำความเข้าใจของตัวนักเรียนเอง ที่จะสามารถมาตอบคำถามในสิ่งที่เราสอนไปได้ค่ะ ค่ะ แต่ก็ขอจบการโมเดลความเป็นครูไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ